พอดีผมยางแวะมาผมมาพ้อปลาคอหน่อยแวบแวบบางหนึ่ง มันหมดไปทางไหนอะเนาะ โอ้โอ้โอ้ผมจับ ฮึฮึ ฮึ ครับ มันขึ้นมาครับนี่เป็นเป็นปลาคอหน่อย ครับนี่พ่อแม่พี่น้องก็เห็นแล้วว่า เขาหากินง่ายได้เลยเด้ มันจะขึ้นบืนไปใส่บ่ได้เอ้าผมผมผมปล่อยมันก่อนเนาะ ให้มันไปสู่ธรรมชาติครับนี่ หมูมันมีหมูอยู่วังหนึ่งผมเห็นมัน มันกระโดดมันมาเป็นฝูงเป็นหมู่เลยเวลาเวลาปลาขึ้นนี่มันก็ขึ้นเป็น เป็นกลุ่มครับ นี่นี่นี่ อืมเดี๋ยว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  ผมต้องคอยคอยจับ คอยคอยบ่าย ผมย่านมันตายไหม นี่นี่เห็นบ่ หมองมือผมยังมีอยู่อีกเด้ โอ้ยผมย่านมันเป็นหยังผมบ่นี่นี่นี่ครับ อีกตัวหนึ่งนี่ โอ้ว่าอีละ เอาผม ผมก็ปล่อยมันลงน้ำครับอืมเอาผมสิจับอีกครับ จับในหญ้าในหยังนี่แหละ หางหางเบิ่งในหญ้าครับ ผม ในหญ้ามันมีบ่มีปลาบ่ นี่ครับวิธีหากินของบ้านเฮา มันมันมันก็สิอยู่ในหญ้าในหยัง ครับ หาเบิ่ง โอ้โห อึบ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  อืม นี่ครับงมในหญ้าในหยังก็มีเด้นี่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 โอ้ย ครับผมเราก็ปล่อยมัน ผมบ่เป็นคนบ่ บ่ไอ้สิ ฆ่า ปานใดครับ สมัยผมเป็นเด็กน้อยผมหาปูหาปลาส่งตัวเองเรียนหนังสือมาจนจบปริญญาตรี ผมก็เลย พอแล้วซุมื้อนี้ผมหาอยู่หากินได้แล้วทำมาค้าขายก็ได้เงินได้คำได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน บางอย่างที่บ่จำเป็นผมก็บ่ไป ทำลายมันเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณที่ทุกท่านได้ติดตามผมมาก็สวัสดีครับ